ทิศทางลมบ้านเราเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ประเทศไทยมีลมประจำอยู่ 2 ทิศด้วยกันนะครับ นั่นคือจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกับตะวันตกเฉียงใต้ ออกเฉียงเหนือคือลมหนาวที่พัดมาจากทางภาคเหนือนะครับช่วงหน้าหนาว ส่วนตกเฉียงใต้เนี่ยคือมาจากภาคใต้นะครับช่วงหน้าร้อนเป็นลมมรสุม แต่ทุกคนอย่าไป fix กับสิ่งนั้นมากนะครับเพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาคารของเราเนี่ยจะถูกล้อมรอบไปด้วยอาคารอื่นๆเต็มไปหมด ยิ่งอาคารสูงๆนะครับลมแทบจะไม่พัดเข้าบ้านเลย ถ้าคุณกำลังสร้างบ้านนะครับ แนะนำให้คุณลองไปใช้เวลาในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็นดูนะครับว่าทิศของแดดเป็นยังไงลมพัดยังไง คุณก็จะพอรู้ลักษณะของลมและแสงแดดของ site ของคุณนะครับ มันคือสิ่งที่สถาปนิกทุกคนเรียกกันว่า site analysis นะครับ จริงๆจะวิเคราะห์เรื่องอื่นด้วยครับ เรื่องของมลพิษ เรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบข้าง มุมมองมันควรจะเป็นยังไงอะไรมาบังบ้าง โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม